สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูเศรษฐกิจบ้านเองนะครับ ช่วงนี้ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 13 พฤษภาคม 65 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ร้านอาหาร AJ นะครับ ถึงเป็นร้าน อาหารซึ่งอร่อยนะของโนนสูงก็สามารถ ต้อนรับแขกได้เป็นอย่างดีร้านหนึ่งก็มีหลายร้านนะครับ อันนี้ก็เมื่อกี้ได้คุยกับเจ้าของร้านนะครับ ร้านครัวมีกางนะครับร้าน AJ อันนี้ผมก็สั่งอะไรบ้างดูกันนะ <laughs> ว่าแต่ ต้มปลานะครับหม้อหนึ่ง <laughs> นี่ก็ผัด เขียวหวานนะครับสองอย่างครับกินง่ายๆครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยเขาก็บอกว่าถามเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เขาบอกตั้งแต่สงกรานต์มา ก่อนสงกรานต์เนาะ รายได้ ก็ดีอยู่ระดับหนึ่งแต่พอหลังสงกรานต์มา เขาก็เล่าให้ฟังว่า หลายๆร้านในโนนสูงเนาะ หรือแม้แต่ในตัวเมืองที่ฟังมันอาจจะแย่กว่าบ้านเราเลยก็ได้ เพราะทุกคนก็ ถึงถ้ารัฐบาลจะบอกให้เปิดประเทศก็ตาม แต่ว่าการพลังซื้อเนาะกำลังซื้อของชาวบ้าน ก็จะเซฟตังค์เนาะในการที่จะดูแลครอบครัวเอามาให้ญาติพี่น้อง แต่นี่ประกอบกับ เดี๋ยวนี้ตลาดย่อยเนาะพวกตลาดของแช่แข็งพวก หมูเห็ดเป็ดไก่หรือแม้แต่พวก กุ้งหอยปูปลาเนาะก็มีตามร้านค้าในโนนสูงมีแทบทั้งหมดเลยนะอันนี้พูดถึงตัวอำเภอเรานะ ตอนนี้ถามว่าเศรษฐกิจการซื้อขายบางส่วนก็อยู่ได้แต่บางส่วนก็ แย่ลงนะครับเพราะไม่ถึงกำไรหรือยอดขายก็อาจจะตก นะครับเพราะนั้นก็ หลายๆร้านผมเดินถามก็ โดยเฉพาะร้านกาแฟเนาะกาแฟ ก็ขายได้น้อยลง ในร้านอาหารก็ขายได้น้อยลงนะครับเพราะนั้นก็ ต้องปรับสภาพเนาะอาจจะ ซื้อของตุนไว้น้อยหน่อยแต่ได้กำไรน้อยหน่อยก็ถือว่า พอค่าน้ำค่าเช่าที่ค่าฟืนค่าไฟค่าวัตถุดิบ ในการประกอบอาหาร แต่ถ้าพอได้กำไรอยู่บ้างก็ถือว่าก็ ประทังไปก่อนเนาะ ประกอบกับช่วงนี้นะครับน้ำมันขึ้น นะน้ำมันขึ้นทั้งโลกเลย แล้วก็ เกิดจากสงครามอ่ะเนาะสงครามยูเครนนิวเคลียร์นะมันก็ส่งผลให้บ้านเอง มันอยู่ในเงื่อนไขที่เกิดน้ำมันราคาสูงขึ้นด้วยเพราะนั้นก็เขายิ่งประหยัดมากขึ้น นะครับวันก่อน <laughs> เมื่อวานเนี่ยผมไปเติมน้ำมันของ ปั๊มเชลนะ91 44เท่าไหร่40 40 41 12แถวเนี่ย95 49 บาท เกือบ50 บาทโอ้เพิ่นมันมีร้านใกล้ๆอยู่ร้านเดียวไอ้ปั๊มร้านเดียว อันนี้ไม่ได้ไปนะครับเพราะนั้นก็ คือจะพูดยังไงล่ะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนสภาพเหตุการณ์บ้านเราเนาะ เพราะฉะนั้นก็เห็นใจทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจบ้านเราช่วงนี้ก็เชิงก็ย่ำแย่เนาะ ก็ปรับตามได้ขอถ้าได้กำไรอยู่ได้ก็ขอให้อยู่นะครับค่อยๆทยอยไปเพื่ออาจจะดีขึ้นในโอกาสข้างหน้า นะครับ วันนี้ผมกินอะไรครับเนี่ยมาดูครับเนี่ยก็กิน ต้มปลาทับทิมเนาะ ปลาทับทิมก็ว่า ก็อร่อยผมมาก็กินแต่ต้มปลา <laughs> มันไม่มีผมกลัวอ้วนนะหรือกลัวไขมัน อันนี้ก็พัดนิดหน่อยกินแค่นี้ง่ายๆครับนะครับ ก็ไม่มากก็ต้มปลามันเองนะแต่ผมต้มไม่อร่อยถ้าทำเองทำไม่อะไรก็ไม่อร่อยนะครับก็ พอกินได้ นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็มารีวิวเศรษฐกิจบ้านเองนะครับ ก็มันก็ลดลงน้ำมันก็มากขึ้นทุกอย่างก็แพงมากขึ้นก็ประหยัดนะครับ แต่ว่า ก็ซื้อหาบ้างนะครับเดี๋ยวเศรษฐกิจมันไม่หมุนเวียนนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเอามาดูรีวิว โกเราดูครับก็มีร้านนี่ก็ มี 2-3 โต๊ะนะครับ มีอยู่ 3-4 โต๊ะนะครับ 5 โต๊ะ ครับ อันนี้ <laughs> ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ <laughs> ครับวันนี้ก็ มาดูบ้านเองเป็นยังไงด้วยเรื่องเศรษฐกิจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ